วันนี้อาจารย์พามาดูลายมือเศรษฐีอีกลายมือหนึ่งนะคะ ลายมือนี้กางออกมาปุ๊บบอกได้เลยว่ารวยเป็นเศรษฐีนะคะ เพราะว่าลายมือนี้มันมีองค์ประกอบของเส้นที่ดีนะคะ นอกจากเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นใจตามปกติที่คนทั่วไปมีแล้วเนี่ย เส้นเศรษฐีคือมีเส้นวาสนายาว ในมือนี้เส้นวาสนามาจากเนินจันทร์นะคะ ยาวขึ้นไปจนถึงเนินเสายาวชัดสวย นะคะ เป็นคนที่เก่งมีความสามารถทางด้านอาชีพการงาน ไม่ว่าจะหยิบจับงานอะไรจะสำเร็จนะคะ และก็มีเส้นพุทธยาวชัดสวยนะคะทำธุรกิจเจริญรุ่งเรืองฉลาดเฉลียวคล่องแคล่วในเรื่องของเกมธุรกิจการค้าการขาย การเจรจาติดต่อราบรื่นประสบความสำเร็จ มี วาทศิลป์ในการเจรจาต่อรองพูดถูกใจคนนะคะ และอีกเส้นหนึ่งก็คือ บนเส้นวาสนาเนี่ยมีเส้นอาทิตย์แยกขึ้นไปนะคะ เส้นอาทิตย์ที่มาจากเส้นวาสนาแล้วแยกขึ้นไปที่เนินอาทิตย์ใต้นิ้วนาง นี่ก็เป็นอีกเส้นหนึ่งที่บ่งบอกว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาบารมีนะคะ มีโชคลาภมาก มีชื่อเสียง มีเงินทองนะคะ การเงินการทองจะคล่องตัว หาเงินคล่องนะคะ มั่งมีทรัพย์สินเงินทองร่ำรวย แต่ในลายมือนี้นะคะ มีอีกเส้นหนึ่งที่น่าสนใจ เรียกได้ว่าเป็นลายมือเส้นซีเมียน เส้นซีเมียนคือคนที่มีเส้นสมองกับเส้นใจเนี่ยมาชนกันติดกัน แล้วกลายเป็นเส้นตัดผ่านกลางฝ่ามือ จะทำให้ฝ่ามือขาดแบ่งออกเป็นท่อนบนท่อนล่าง นี่เรียกว่าเส้นซีเมียน เส้นซีเมียนนะคะ จะเป็นเส้นของคนที่ กล้าได้กล้าเสีย กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ กล้าลุยกล้าลงทุน เพราะฉะนั้นถ้ายิ่งเป็นนักธุรกิจนะ มีเส้นพุทธสวยๆแบบนี้ แล้วมีเส้นซีเมียนนะคะ แล้วอีกองค์ประกอบก็คือเส้นวาสนามาจากเนินจานยาวชัดสวย เส้นอาทิตย์ก็มาจาก เริ่มต้นมาจากเส้นวาสนา ยังไงก็รวย ใครที่มีลายมือแบบนี้ ยังไงก็รวย รวยเป็นเศรษฐีนะคะ เส้นสวยๆแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ว่าลายมือจะดีไม่ดีรวยไม่รวยนะคะ แค่กางออกมาแล้วมีเส้นอาทิตย์ ชัดยาวสวย เส้นพุธยาวสวย เส้นวาสนายาวสวยแบบนี้มีโอกาสรวยได้ไม่ยากเลยค่ะ